นะครับก็รณชัยและสุริยวัฒน์นะครับวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากท่าน Diamond ทั้ง3ท่านนะครับทั้ง2ท่านนะครับเป็นรหัสร่วมที่มีรายได้มากกว่า 350,000 บาทต่อเดือนโอ้อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเรียกว่าโค้ชระดับตำนานนะครับของพวกเรานะครับทีมงานทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้ก็คือคุณนพรัตน์ทองศักดิ์ตอนนี้รายได้สะสม2ปีกับ3ปีแล้วนะครับรายได้30ล้านใน Successmore ปัจจุบันก็รับรายได้มากกว่า 1,700,000 บาทต่อเดือนนะครับทั้ง3ท่านถือว่ามีหน้าที่การงานที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับพี่เจี๊ยบก็เป็น เวอร์ชั่นที่เรียกว่าออกทั้งหนังสือพิมพ์นะครับจบวิศวกรญี่ปุ่นเป็นไงครับ อ๋อไทยลงไทยรัฐเนชั่นเอาไปออกหมดเลยก็คือเป็นคนคิดค้นเขาเรียกว่าเราเคยไปกินที่ร้าน MK เนาะ ตัวที่เช็คเมนูอะครับที่เราเขาถือกันอะอะไร พี่เจี๊ยบนพรัตน์เป็นคนคิดคนแรกเลยของประเทศไทยเลยเนาะถือว่าโอ้หน้าที่การงานนะครับ ทั้ง โทรทัศน์นี่ได้ออกรายการเยอะแยะมากมายแต่วันนี้คำถามเนี่ยผมคงให้คุณนพรัตน์นั่นแหละครับเป็นคนตอบซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญว่า วันนี้เนี่ยนะครับ ทำไม ถึงเลือก network เป็นอาชีพหลักเพราะตอนนี้พี่เจี๊ยบเองท่านทำ Successmore เต็มเวลา ทั้งที่เราว่าหน้าที่การงานโปรไฟล์พี่เจี๊ยบดีไหมครับ ในมุมมองของพี่ทำไมพี่เลือกอาชีพ network เนี่ยเป็นอาชีพในการสร้างเนื้อสร้างตัวอาชีพหลักเลยครับตอนนี้
ก่อนนี้ก็ต้องขอบคุณนะท่านเอนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้ผมได้ตอบคำถามที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยมาในสายของทางด้านเทคโนโลยีนะครับผมก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมก็ มีความรู้สึก ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็วันนั้นเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะครับก็เข้าไป search ใน Google นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังสือที่ผมได้รับมอบหมายให้มาอ่านนะซึ่งผมอ่านจบแล้วด้วยความยินดีเมื่อคืนก็นอนหลับฝันดี ปรากฏว่าไปเจอเวอร์ชั่นใหม่ออกมา มีผลทำให้ไอ้ที่ผมอ่านมาเมื่อคืนเนี่ยมันล้าสมัยไปอย่าง รวดเร็วเลยผมตกใจมากเลย นี่มันคือหนึ่งเรื่องที่ผมพบว่ามันล้าสมัยเร็วมากจนผมตั้งตัวไม่ทัน แล้วถ้าเกิดว่า ผ่านไปอีก20 ปีแล้วมันไม่ใช่หนังสือแต่เป็นตัวผมอะ ที่บรรจุเทคโนโลยีเอาไว้ที่ผมทุ่มเทนะครับแล้วมันล้าสมัย นี่ผมคิดแบบนี้ได้ในตอนนั้นผมก็เหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วก็ตื่นอีกรอบหนึ่งเฮ้ย อาชีพอะไรก็ตามที่ไปผูกพันอยู่กับเทคโนโลยีเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ผมตามหาอยู่มันเร็วเกินไป แต่ก็หมายความว่าสำหรับคนที่กำลังทำงานด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็ขอให้มีไฟแล้วก็มุ่งมั่นต่อไปแต่สำหรับผมเนี่ยผมพบว่ามันเป็นความเสี่ยง แล้วต่อมาผมก็พบว่าจริงๆไม่ได้แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว อะไรก็ตามที่ผูกพันกับเรื่องของ ร่างกายเรานะครับเช่นนักกีฬา นะครับก็ทำได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง อะไรก็ตามที่มีคู่แข่งเยอะนะครับเราก็มีความได้เปรียบแป๊บหนึ่ง อะไรก็ตามที่มันเป็นความได้เปรียบแบบชั่วคราวเนี่ยไม่ควรเอาชีวิตทั้งชีวิตเราไปผูกพันเอาไว้ นะครับผมก็ลองมองว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างไหมบนโลกนี้ที่มันมีความได้เปรียบแบบยั่งยืนแล้วก็ถาวรอย่างน้อย50ปี100ปีเนี่ยไอ้ที่เรากำลังทุ่มเทตั้งใจเนี่ยมันไม่ล้าสมัยไปง่ายๆผมพบว่าอาชีพอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพูดนะครับมันไม่ค่อยล้าสมัยง่ายๆและอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนเนี่ยนะครับคนยังไงก็ไม่เก่าไม่ล้าสมัยสิ่งของแป๊บเดียวก็เบื่อแป๊บเดียวก็เปลี่ยนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเครือข่ายเนี่ย หลายคนก็กังวลเหลือเกินกับเรื่องของการตอบข้อสงสัยข้อโต้แย้ง จริงๆแล้วมันเหมือนจะยากมันเหมือนจะเยอะแต่มันก็ยากอยู่แค่นั้นเยอะอยู่แค่นั้นมันมีจุดสิ้นสุด พอถึงวันนึงเรารู้มันหมดมันก็จบอยู่แค่นั้น แล้วเราอยู่ไปนานๆเนี่ยเราจะมีแต่ไม่ใช่เก่าแต่เราจะเก่งแล้วก็เก่าขึ้นเรื่อยๆยิ่งนานๆไปเรายิ่งประสบความสำเร็จเราพูดเรื่องเดิมๆแต่คนฟังเขาถูกใจเพราะว่ามันเหมือนกับที่เขากำลังเจอเขาเลยเขาตื่นเต้นเขาเกิดแรงบันดาลใจแต่เราพูดเรื่องเดิมๆแต่ในหลายๆอาชีพคุณไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องเดิมเป็นครั้งที่สอง ข้อโต้แย้งอีก10ปี10ปีมันก็เหมือนกับข้อโต้แย้งเมื่อ10ปี10ปีที่แล้วครับ อาชีพนี้จึงทำไปได้ตลอดชีวิต และที่สำคัญมันเป็นอาชีพที่มันเป็นแบบนี้แล้วมันทำเงินมหาศาลด้วยเพราะผมพบว่ามันเป็นแบบนี้ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ ชีวิตมันต้องมีการยูเทิร์นนะถ้าไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยนแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะลองให้โอกาสตัวเองได้ศึกษา สิ่งต่างเหล่านี้ดูเพราะถ้าเกิดว่าผมมองว่าผมไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแล้วผมมองว่าเป็นข้อจำกัดก็คงไม่มีวันนี้ นี่คือตอบแบบที่ผมคิดจริงๆตรงนั้นนะครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีบูปรินท์ออกมานะครับเรียกว่าพิมพ์เขียวทางการเงินอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเงินสี่ด้านของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ คุณโรเบิร์ตคิโยซากิพูดไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าคุณต้องการจะกระโดดข้ามจากฝั่งซ้ายของเงินสี่ด้านไปอยู่ฝั่งขวาของเงินสี่ด้าน ว่าง่ายคือถ้าคุณต้องการเปลี่ยนจากเป็นลูกจ้างไปเป็นเถ้าแก่ไปเป็นเจ้าของกิจการเป็นของโรงงานได้ทุกคนอยากหมด แต่ถามว่าทำไมไม่ทำคำตอบคือมันไม่ง่าย ถามว่ามีอะไรง่ายๆที่เป็นไปได้ไหมคุณโรเบิร์ตชี้ชัดเลยครับว่าให้เริ่มต้นจากธุรกิจเครือข่ายครับ นั่นคือเป็นจุดที่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูรูระดับโลกเขาฟันธงมาแล้วว่าต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะสงสัยขอเพียงแต่เราลองศึกษาดูไม่แน่เครือข่ายที่คนมองข้ามเครือข่ายที่คนเมินอาจจะเป็นขุมทรัพย์ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ครับ
ปรบมือให้นะครับสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านไดมอนด์ด้วย ก็เพื่อตอกย้ำเนาะคำถามนี้เป็นคำถามสำคัญนะครับในฐานะที่ พี่หมออู้เองขออนุญาตพี่หมออู้แล้วกันนะครับเรียกพี่หมออู้เนาะท่านไดมอนด์อุดมศักดิ์นะครับพี่หมออู้เองเนี่ยท่านก็เป็นเขาเรียกว่าราชการชั้นสัญญาบัตรเลยนะครับเป็นหมอทหารนะครับก็มีกิจการส่วนตัวด้วยนะครับ วันนี้ตัดสินใจจับต้นชนปลายยังไงครับถึงตอนนี้คงเรียกว่าเรียก Network Marketing เต็มเวลานะครับก็ ในมุมมองของพี่หมออู้เนี่ยมอง network ยังไงครับเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วน่าจะลงเล่นแบบเต็มตัวแล้วนะครับในมุมมองของพี่หมออู้บ้างครับ
ครับสวัสดีครับก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยครับ พอได้รับราชการนะครับ พอได้รับราชการแล้วก็รู้ว่า อาชีพนี้ไม่ตอบโจทย์ชีวิตผมก็พยายามมันเหมือนกับผมอยู่ใน เขาเรียกว่า ท่อ เขาเรียกวงกลมวงหนึ่งแล้วก็ผมวิ่งอยู่ในนั้นแบบหาทางออกไม่เจอ ผมพยายามพอผมรู้ว่าอนาคตเรามืดมนนะครับก็พยายาม หาทางมาตลอดเวลาว่าทำยังไงผมถึงจะ ไปอยู่จุดที่ผมต้องการนะ แต่ผมเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่ใช้สองความคิดแต่บังเอิญผมใช้ความคิดแรกนะมันมีคิดไม่เป็นกับคิดเยอะ คิดเยอะก็คือคิดแล้วคิดอีกแล้วไม่ยอมลงมือทำอะไรแต่ผมเนี่ยคือคิดไม่เป็นถ้ารู้ว่าอันนี้จะรวยแล้วผมทุ่มสุดๆสุดท้ายนะ 4-5 อย่างที่ผม ลงมือไปทำก็ปรากฏว่าล้มเหลวหมดเลย แต่มีเพียงธุรกิจเครือข่ายเท่านั้นที่ผมได้ไปสัมผัสแล้วมันฝังตาตึงในความคิดมาตลอดเวลาว่ามัน เป็นอาชีพที่สามารถมั่งคั่งโดยที่เรามีข้อจำกัดแต่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ผมก็ไปลองแล้วมันไม่สำเร็จ ผมก็เลยหนีหายไปจากมันไป จนกระทั่ง ได้มีโอกาสนะครับเจออัพเอนะครับที่สามารถส่องประกายว่าผมก็สามารถสำเร็จกับแผนการตลาดผมดูแผนการตลาดของบริษัท Successmore เนี่ย เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมคุ้นชินกับแผนระบบ Star Step ซึ่งมันยากมากที่ผมไปทำแล้วมันล้มเหลวแต่แผนสองสายงานเนี่ยครับผมทำแล้วผมใช้หลัก ใช้ทั้งที่ผมเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่งเลยผมบอกให้นะครับแล้วหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ศาสตร์ที่อัพเทียบสอนเมื่อกี้นะครับผมใช้มัน แล้วผมลงลึกลงไปนะครับลงลึกลงไปลงลึกลงไปลงทั้งที่ไม่พร้อมอะไรทั้งสิ้นแต่ผมลงลึกลงไปลงลึกลงไปซ้าย3คนขวา3คนที่ผมสร้างขึ้นมา สามารถขึ้นตำแหน่งขึ้นมานะทุกคนสำเร็จทั้งที่เขาก็ไม่รู้เรื่องเราในธุรกิจมาก่อนเหมือนกันจนกระทั่งสามารถที่ผมประสบความสำเร็จเป็นไดมอนด์ได้ครับ ทำงานทางลึกครับ
สุดยอดเลย หัวข้อถัดไปเนื่องจากว่าคงจะต้องถามกูรูอัพเจี๊ยบอีกรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เป็นอะไรที่หลายคนก็กังวลเพราะว่าหลายๆท่านหรือบางท่านก็เคยสัมผัสกับธุรกิจ network หรือเครือข่ายมาบ้างแล้ว ก็ไม่เห็นจะสำเร็จสักทีหนึ่งทำไปล้มเหลวไปทำไปบริษัทปิดบ้างทำไปบริษัทมีปัญหาบ้างคือในมุมมองของคุณนพรัตน์เนี่ยนะครับก็คือพี่เจี๊ยบเนี่ย วันนี้ทำไมถึงเลือกที่จะแบบเรียกว่าให้ Successmore เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
จริงๆแล้วนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเพราะว่าเวลาของชีวิตเรามีจำกัดนะครับ ท่านประธานผู้ก่อตั้งนะครับคุณหมอสิทธินีเกียรติชนันท์แล้วก็คุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรเนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับได้ทำธุรกิจเครือข่ายจนประสบความสำเร็จนะครับเป็นมนุษย์เงินล้านมาถึง3ค่ายนะครับแต่ก็ไม่สามารถรักษาความสำเร็จจากปัจจัยบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ จนในที่สุดก็ตัดสินใจมาเปิดบริษัทของตัวเองโดยการ ลองวิเคราะห์นะครับสรุปเอาข้อที่เป็นหลุมพรางนะครับหรือว่าเป็นปัจจัยสู่ความล้มเหลวต่างๆนะครับแล้วก็ลองหาจุดเด่นจุดแข็งนะครับที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็จะไม่ทำผิดซ้ำกับบริษัทก่อนหน้านี้นะครับที่มีโอกาสได้ไปรู้จักก็เลยทำให้เกิดเป็นบริษัทในอุดมคติในฝันขึ้นมาหนึ่งบริษัทนะครับโดยใช้การสร้างมาตรฐานใหม่ของวงการอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับที่เรียกกันว่า3ต้องนะครับประกอบไปด้วยว่า1เจ้าของจะต้องบริหารแล้วก็ดูแลเองและมีความรู้ลึกรู้จริงข้อที่2คือจะต้องมีเรื่องของสินค้าและก็สาขาที่หลากหลายรองรับความหลากหลายแล้วก็จะต้องมีเรื่องของกฎระเบียบจรรยาบรรณ ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทแต่ละบริษัทไม่ได้ทำแบบนี้เขาเพียงแต่แข่งกันว่าเป็นแผนที่จ่ายเยอะกว่ามีสินค้าที่ดูดีกว่าบริษัทก่อนหน้านี้แต่มันเป็นความได้เปรียบชั่วคราวใครๆก็สามารถเลียนแบบได้แผนการตลาดก็เขียนให้จ่ายเยอะกว่าได้ สินค้าออกมาให้ดีกว่าได้ก็แปลว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็น red ocean เป็นสนามแข่งหมู เป็นการสงครามราคาก็เป็นการย้ายค่ายมันไม่มีความมั่นคงเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีก แต่ถ้าเกิดว่าจุดตั้งต้นที่การสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาคือบริษัทเนี้ยเจ้าของต้องเป็นงานแต่แล้วก็มีการวางเครือข่ายของสินค้ามีสาขาครอบคลุมสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขนาดมหึมาและเปิดโอกาสให้พวกเราเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็เน้นเข้มในเรื่องของกฎระเบียบจรรยาบรรณ ถ้ามองเงี้ยก็เป็นบริษัทที่ผู้นำที่มีความรู้มีความคิดอยากจะเข้ามาร่วมงานสุดท้ายแล้วบริษัทนี้ก็จะประกอบไปด้วยผู้คนที่มีความคิดคล้ายๆกันมาอยู่รวมกันแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนสุดท้ายบริษัทนี้กลายเป็นบริษัทที่มั่นคงยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทที่ไร้พ่ายเป็นบริษัทอมตะเป็นบริษัทที่พวกเราสามารถสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไปได้ครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น
ปรบมือให้กับสำหรับคำตอบนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับก็คงจะ clear cut เนาะว่าวันนี้ทำไมพวกเราถึงเลือก Successmore นะครับ อ่ะทีนี้มาสู่คำถามถัดไปหลายๆคนก็มีคำถามหรือมี ข้อที่ติดอยู่ในใจนะครับว่าเอ๊ะเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย เราจะสำเร็จได้ไหมนะครับเราไม่เคยทำธุรกิจแบบ network มาเลยนะครับเราจะมาทำ Successmore แล้วเราประสบความสำเร็จได้ไหมคำถามนี้ก็คงจะให้ทาง พี่จ๋านะครับเนาะแล้วก็ พี่หมออู้ช่วยกันตอบคนละสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งสองท่านเองจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์เครือข่ายมากมายอะไรแต่วันนี้ทำไมเข้ามาสู่ Successmore Successmore มีอะไรบ้างหรือ มีอะไรดีครับที่ทำให้พี่เป็นประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่งไดมอนด์ได้เดี๋ยวเริ่มจากพี่จ๋าก่อนเลยครับ
ในมุมมองของจ๋าก็ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ด้านเครือข่ายเราก็จะไม่ค่อยรู้ลึกรู้มากรู้แต่ว่า สามีพาไปเข้าฟังก์ชันหรือเข้าคอร์สอะไรต่างๆเราก็จะตามเข้าไปแต่หลังจากที่เราเข้าไปสัมผัสบรรยากาศของ ฟังก์ชันต่างๆที่บริษัทจัดมันทำให้เราได้เปิด พูดง่ายๆคือเปิดกระโหลกตัวเองใช่ไหมคะให้รับรู้ถึงว่าบริษัทที่จะยิ่งใหญ่และมั่นคงนี้จะต้องมีองค์ประกอบที่ครบเหมือนกับบริษัท Successmore จากนั้นเราก็เข้าเรียนรู้และพยายามที่จะพัฒนาตัวเราเอง ที่สำคัญคือพัฒนาตัวเราเองทำไงวะที่จะให้เก่งขึ้นเก่งขึ้น เพื่อที่เราจะได้เอาความรู้ที่เราไปร่ำเรียนมานั้นไปบอกต่อและก็ไปสอนต่อทีมงานให้ได้อย่างรวดเร็วจริงๆตรงนี้จ๋าชอบมากก็คือเครือข่ายมันทำให้คนที่แบบอย่างจ๋านี่เป็นแม่บ้านใช่ไหมคะไม่เคยเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับงานประเภทเหล่านี้เลยมันทำให้ตัวเรารู้ว่าเครือข่ายนี้มันให้อะไรให้กับเราได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยความงามที่ผู้หญิงทุกคนต้องชอบอยู่แล้วแล้วก็สุขภาพและอีกอย่างที่จ๋าชอบคือได้พัฒนาบุคลิกภาพของตัวเราเองตรงนี้จ๋าชอบมากเพราะฉะนั้นจ๋าคิดว่าบริษัท Successmore นี้มีองค์ประกอบครบที่เราสองคนนี่ต้องการที่จะฝากชีวิตไว้ได้เลยถึงขนาดนั้นเลยนะคะจึงตั้งใจที่จะทำแล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ที่สำคัญที่หลักการทำงานของเราสองคนไม่มีอะไรมากไม่เก่งเลยแต่อาศัยความขยัน และก็อดทนมุ่งมั่นปัญหาถามว่าปัญหาและอุปสรรคมีไหม มีเยอะมากมายแต่เราไม่ได้เอาปัญหาอุปสรรคตรงนั้นมาปิดกั้น